มันจะใบไม่ร่วง คนบางคนนี่เวลาทำรั้วในเมืองหรือว่ารั้วที่มันมีเพื่อนบ้านเนี่ยเขากลัวว่าใบมันจะร่วงไปหล่นไปอยู่ ลุงกลมพาชมไผ่ <laughs> คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมกำลังจะส่งงาน อันนี้ไปจังหวัดระนอง ฝน8แดด4แต่คนมาซื้อก็บอกว่ามันไม่มีฝนหรอก เอ้ยไม่ใช่ ไม่มีแดดหรอก มีแต่ฝน นี่นะครับเขาไปปลูกทำรั้ว นะครับคันนี้420ต้นนะเราอันนี้ก็เป็นรถของ ที่ทางคนซื้อจัดหามานะครับ แต่เราเห็นรถแล้วโอ้โหแข็งแรงมาก อย่างนี้ไปทีหนึ่ง500-600ก็ได้ นะเพราะนี่เต็มที่นี่เท่าไหร่ลูกพี่5 ตัน4 ตัน
ผมว่าผมใส่แค่4 ตันเอง
4 ตันแต่นี่ไม่น้ำหนักไม่เยอะหรอกมันฟูเฉยๆ
อ๋อใส่ไม่ได้ ถ้ารวมรถแต่ถ้าทุกปลายอยู่มา7 ตันหน้า
อ๋อ ก็4 ตันกว่าๆเนาะ
ได้
อ้าวก็เป็นไผ่หลอดซะส่วนใหญ่ครับจำนวน420ต้นแล้วก็มีไผ่นี่เขาก็เอาด้วยนะครับมีไผ่เงิน กราซิลิส ไผ่รวกหวานไผ่บงหวานไผ่เลี้ยงหวานนะครับอันนี้เป็นอย่างกับเขาเรียกว่าซื้อขำๆไปแต่นี่กาซิลิสนี่เขาอยากได้5ต้นนะครับติดป้ายให้เรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้ก็กำลังขึ้นครับทีนี้ตัวนี้ไผ่หลอดตัวนี้อ้าวความสูงนะความสูง1 เมตรอันนี้เพื่อให้เช็ค แน่ๆเลยน้ำหนักต่อถุงลุงเดาว่า5 โลนะพัว4 โล 8 4 โล 6 4 โล 8ประมาณนี้ไม่ถึง5 โลซะด้วยเพราะฉะนั้นอาตี5 โลไปเลยเวอร์ๆหน่อย5 4 20 2 ตันเองโอ้ยวิ่งเบาๆชิวๆวิ่ง2 ตันเอง นะแต่ว่าอัดจริงๆเขาอัดถึง600ได้ เที่ยวอยู่นะสมมติขนส่งทางไกลนี่นะ600ได้แต่อันนี้420อ้าวโอเค อันนี้ก็ให้รู้ว่า กำลังส่งครับ กำลังส่งอยู่ครับอันนี้เขาไปทำอะไรคนซื้อเขาไปปลูกเป็นแนวรั้ว นะรั้วเขาเนี่ย400 เมตรเขาจะปลูกแล้วสวยทันทีนะครับมันจะใบไม่ร่วง คนบางคนนี่เวลาทำรั้วในเมืองหรือว่ารั้วที่มันมีเพื่อนบ้านเนี่ยเขากลัวว่าใบมันจะร่วงไปหล่นไปอยู่กับเพื่อนบ้านไหมบางคนมันมีปัญหากันแต่อันนี้ดี ไม่ร่วงแล้วลำเขาเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราปลูกจริงจังนะประมาณ1 ปีก็จะสูงอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับเราก็มาตัดนิดหน่อยนี่ลองดูบางอันมันโผล่ขึ้นมา นี่ยื่นมือเห็นไหมครับนี่ ยื่นมือลุงนี่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็ตัด นะครับ ทีนี้ อันนี้คือจุดประสงค์ทำรั้วแต่บางคนเขาไม่ได้หวังปลูกทำรั้วนะเขาจะทำหลอด ใกล้หมดแล้วครับ 420 อันนี้แบบ ไปแบบเบาๆหลวมๆยังไม่ได้อัดแน่นมากนะครับ เพราะว่าคันนี้เต็มที่600นะ อันนี้ใส่ไปแค่420หลวมๆครับ หลวมๆแล้วก็มีไผ่อื่นแค่9ต้นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ